มีสองอันหา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันยามแลงๆกับน้องกรพร้อม มื้อนี้ก็วันที่ห้า เดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกน้องกรก็ได้เวลาจกดิน จกดินไปยังลูก
เอาไปใส่ปุ๋ย
จกดินเอาไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอยู่ไสน่ะ
นี่แม่จันลงนี่นี่ตัวนั้นนี่
โดย
นี่จีไร
เทไว้ฮะ
อืม
โดย
ไม่เอามา นี่ อืมตัวนี้แล้ว นี่
โดย
รถภายนอกนี่คืองามพี่น้อง
ตัวทำตัว
รถฮัมเตอร์
รถหำเด้อ
รถฮัมเตอร์บ่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นี่ นี่ตุ่มบ้าบอ จิ้ม
ได้ยินอยู่ป่าเว้านะ
ได้อีหยังเลย
<laughs> บ่สน ยิ้มซื่อๆ
ให้ไปนำเนาะ เป็นหยัง
ฮะ
ของไผ
ไปกินปลาเลย กินบ่กินปุ๋ย
เด้อ
ปุ๋ย
โดย ค่ำมาแล้วลมเย็นมาอีกแล้ว บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง อากาศเย็นเย็น
พี่พี่พี่บอกเจ๊เจ๊
โดย
ปุ๋ย
โดยลูกโดย
ปุ๋ย
ปุ๋ยบ่ลูก อืม
โอ้ยปลูกอยู่กลางทุ่งโลด หญ้าก็เอามาปลูกขึ้นเรียนเขาก็ได้อยากจะปลูกให้
พี่บอกจีปุ๋ย
ปุ๋ยบ่โดยโดยโดย
ฉันเห็น ตัวตัวไม้ที่ดินนี่
โดย
โบ
เล่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย โอ้รถจกดินเพิ่น
ไปมา รถช้าแล้วกิน
อือรถคา
อืม
รถคากะจกให้มันใหญ่ๆมันจั่งบ่คา ถมไว้ซะถมไว้มันจั่งบ่คาลูก เออ
นี่แบบว่า ไปไม่ได้เลย
คักบ่เล่นดิน โดยที่ไปสิเออ
พี่โมนี่คุยตัวไหนเลย
โดย
ไหน
ใหญ่บ่ลูก
เอาตัวนี้มาเล่นรถ
รถจกดินมีจักคัน โอ้มันคือหลายแต่พอเห็นสองคันคือมีหกคัน เอาไม่สองสองเห็นอะไรสอง หกคือเก่า สองเนี่ยได้สองลูก นี่นี่สองเนี่ยนี่ บ่เอาลงอันหนึ่งตี
ยา ชี
เออเห็นสามเนาะเออสามสาม
ทำอ่ะ
โดยเห็นรถสามคันพี่น้องไล่รวมกันเลยถึกแล้วถึกแล้วรถสามคัน
มันแต่คนนี่คุยรับรีวิว
โดยโดยโดย
เจ็บมาเจ็บปานะ
อยู่กับลูกชายเมิดมือมื้อนี้
กิน
โดย
อาเจียวอันนี้ไม่เห็ด
เฮ็ดหยังลูก
เจ็ดตัวแค่โอจี
โดย อากาศบ้านเฮาก็ยี่สิบกว่าองศา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา
โอ้ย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 ไหนโอ้ยไหนโอ้ยไหน
หินลูก
โอ้ยไหน
เออหอยใหญ่ก็หอยใหญ่ ตอนนั้นเล่นอยู่เฮือน
บอ นู่นนู่นนู่น
โดยเนาะ
เอาเป็นดูไทย
โดย
กิน วีน้ำดมได้ กิน วีดู น้ำจนได้เลย
โดย
กันเกี่ยมอ้อ นี่
อีหยัง
ป้า จำป้า
อ่าดอกไม้เขาเต็มเลยหนาหนาว ดอกไม้ก็หลาย
บ่เอาจุน
โกบเอาหยังบัดนี้ ได้หยังได้หยัง เป๊ปซี่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ละกินเหรอกินเลยเห็นบ่
โดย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 
มีหอย อ่ะกินอ่ะหอย หอย ทำอะไรหรอ มาหอยอีกเหรอ
เอาหัวสักเด้อ
กันก็หาเลยกินหาเลยหา นี่ กินนี่ นี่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 
โดยโดยโดย
กินหอยเลย
พอทิมเลย
กินไหม
ทิมแล้ว
ดูไหน ดูไหน
พอทิมแล้ว
ดูไหน
บ่จัก มาเล่นของหำนี่
โอ๊ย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  ดูไว้ เอาออกมาใส่ อันดินใจ กินน้ำ ใจนี่เลย นี่ใจดินจุลินเลย
อหย่าง
นี่ใจดิน
โดย
นี่เจ๊
อืม
นี่ดินมูเนียวจุน
อืม
หมด หมดเลย นะ อ่ะอีกเออ ไป เย็น
โดย
ช่วยเลย
โดย
กินน้ำมา
เป็นหยังลูก
กับภาษา
รถค่าบ่
กิน อันนี้
รถค่าบ่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าและก็น้องกรเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดี
ที่บ้านดุน กินแม่